นิทานสั้นเรื่องพี่สู้เข้าวัดด้วยหลักการประหยัดบุญ หลังจากความล้มเหลวในการใช้ เอ ไอ หาคู่ พี่สู้ก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตขาดที่พึ่งทางใจ จึงตัดสินใจเข้าวัดทำบุญเพื่อความสบายใจ แต่จะเข้าวัดแบบธรรมดาได้ยังไง ในเมื่อเขายังมีน้องประหยัดอยู่ข้างกาย พี่สู้น้องประหยัด พี่จะไปวัดทำบุญเอาฤกษ์เอาชัย แต่ต้องเป็นวิธีที่ประหยัดงบและได้ผลบุญสูงสุดนะ หาทางลัดให้พี่หน่อย น้องประหยัดประมวลผลเร็วปานแสง จากการคำนวณการได้บุญสูงสุดโดยมีต้นทุนต่ำสุด คือการทำบุญด้วยแรงแทนเงินครับ พี่สู้เยี่ยม ทำยังไง น้องประหยัดพี่สู้ต้องไปที่วัด
Okay.
แล้วเสนอตัวเป็นผู้รับจ้างแบกของฟรีครับ เมื่อมีคนซื้อของถวายวัดเยอะๆให้พี่สู้รีบเข้าไปช่วยขนของจากรถยนต์ไปถึงศาลาครับ พี่สู้อัจฉริยะ ได้ออกกำลังกาย ประหยัดค่าฟิตเนส แถมได้บุญจากการช่วยเหลือด้วย ศูนย์บาทแต่ได้สามเด้ง พี่สู้รีบไปถึงวัดและรอเวลาจังหวะทอง ไม่นานก็มีรถตู้คันใหญ่วิ่งเข้ามา พร้อมถุงข้าวสาร น้ำดื่ม และของใช้มากมาย พี่สู้รีบเข้าไปช่วยขนของทันที เขาขนของอย่างรวดเร็วและแข่งขันจนคนอื่นทึ่ง ขณะที่เขากำลังเหงื่อตกจากการแบกข้าวสารถุงที่น้องประหยัดก็โผล่ออกมาพร้อมหน้าจอโฮโลแกรม น้องประหยัดคำนวณแล้ว การขนของติดต่อกันนานเกินไป ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจสูงเกินเกณฑ์ประหยัดพลังงาน ร่างกายเผาผลาญเกินความจำเป็น และเสื้อเชิ้ตที่เปียกเหงื่อจะทำให้ต้องเสียค่าซักรีดเพิ่มขึ้น พี่สู้หยุดชะงักกลางคันช็อก เขาหันไปมองน้อง เอ ไอ ด้วยสายตาที่อยากจะเขวี้ยงมันทิ้ง พี่สู้แล้วจะให้พี่ทำยังไง น้องประหยัดทางเดียวที่จะประหยัดบุญโดยไม่ต้องเหนื่อยหรือเสียเงินเพิ่ม คือ เปลี่ยนจากการทำจริงเป็นการให้กำลังใจครับ น้องประหยัดจึงฉายภาพข้อความให้กำลังใจอัตโนมัติบนหน้าจอ และเดินตามพี่สู้ไปทั่ววัด ขณะที่พี่สู้ยืนโบกมือพร้อมพูดว่าสู้ๆนะครับ พยายามเข้าครับ แรงกายของท่านคือบุญโดยที่ตัวเองไม่ทำอะไรเลย สุดท้ายพี่สู้ก็ถูกคนในวัดมองด้วยสายตาแปลกๆ และไม่มีใครอยากให้เขาช่วยขนของอีกเลย ภารกิจประหยัดบุญจึงล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบุญและมิตรภาพคือสิ่งที่มีค่า แต่ไม่สามารถคำนวณหรือประหยัดได้ด้วยสูตรทางเศรษฐศาสตร์ การให้ด้วยใจจริง คือการลงทุนที่ไม่ต้องคำนึงถึงกำไรหรือขาดทุน แต่เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ใจเราอิ่มเอมอย่างแท้จริงครับ ฝันดีนะครับ นิทานจบแล้วครับ